29,990 เครื่องที่ผมชอบ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเปิดโลกของการเล่นเกม 2K แล้วมันจบที่ Full HD แน่นอน นำทีมโดย RX 9060 XT VRAM 16 GB ในราคาไม่ถึง 30,000 อันเนี้ยโอเคนะ แล้วความแรงของมันเนี่ย เอาเรื่องไปดูกันเลยครับความแรงของมันที่ 2K นะ 900 XT VRAM 16 GB ครับ ใช้ได้ไม่แย่ใช่ไหม แล้วตัวประกบคู่ของมันเนี่ย Ultra 5 225F ครับ 10 core 10 thread Turbo 4.9 เสร็จแล้วปุ๊บ sink ลม ID Cooling SE 214 XT Plus Mainboard ASUS Prime H8101851 ครับ 32 GB ครับ Kingston Fury Beast DDR5 15,600 การ์ดจอ RX 9060 XT Power Supply 650 วัตต์ 80 Plus Bronze Storage 1 T ตรงนี้ Ultra 5 225F จุดเด่นนี่คือแค่3เมกดิ นี่ 10 core 10 thread ASUS Prime H810 แรม 32 DDR5 15,600 การ์ดจอเป็น 900 XT VRAM 16 GB คะแนนก็ประมาณนี้ multi แรงมาก แรงกว่า i5 14 F ซะอีกนะครับ 29,990 จาก iHAVECPU ครับ